คือ ออกบ้านสัมปตองมาตั้งใจมานี่เลย
ปอดทอ
ตั้งใจเอามานี่เลยครับผม คือตั้งใจมานั่นแหละ ตั้งใจ
ไอ้บิม ไข่ขี่รถเข้ามาอีก
หันหันหันมาหันใครนะ
รถดำให้อีก คุ้นๆน่ะ
ก็ว่านะ
คุ
หัน้
น
ใครจะแม่นนะ
มึงว่าก็
อืม
หายไปจนเมินมาเหมาะ
กันนะ หันหันลงรถมาหันแม่นแต่นะ
หัน เอ
เออ
อมันสาบต่ำนี่แกอีกกูยังไม่ได้ต่ำเตี้ยนะ
อืม เนี่ยไอ้เหินมาหันเดี๋ยวปึ๊ก็แล้วเด้อเดี๋ยวมัน
หัวมึงไปฟังไว้เตี้ย
เดี๋ยวมันหาว่าเฮาเล่าขวัญมันนะเหมาะไปก็แล้วเด้อ ไปละ
<sighs> โอ้ แซ่บต่ำมันโยมนู่นนี่เนี่ย อ่ะบัดนี้มาเมินละ <laughs> ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่าง
เออพริกแห้งนี่ก็มาแห้งสักเตื้อ
มาแล้วครับ ไก่ย่างอร่อยอร่อยของเหินฟ้า ไก่ย่างเหินฟ้า <laughs> ก็ ความจริงอ่ะไม่ได้ตั้งใจมาหรอก ไม่อยากจะมาเราสันทรายเนี่ย
ได้ไหน
คือตั้งใจจะขับรถไปลำปาง แล้วรถมันเวียวมัน ไปเจอวงเวียนอ่ะมันเลี้ยวมาเพศอ่ะ เลี้ยวตั้งซื่อตั้งซื่อมาโห โคตรแม่มค่ำสันทรายว่ะ ก็เลยจะปิกไปลำปางแกมันก็ยังได้มันไก่เนาะ ก็เลยว่าเออมาสันทรายแล้วก็ โหมันเลี้ยวมา เข้ามาหนองคายไปเฮ้ย รถนะแต่ใจไม่อยากมาหรอก
ฮะโอ้ลูกจากสันป่าตองมาจะไป
ไม่เอา ลำปาง
มันมาตังเพกอะถ้าสันป่าตองแล้วมันไปลำปางมันต้องไปตังใด
เที่ยว ปุ่นไปทางนั้นใต้ปุ่น
นั่นมาอย่างตังเพ
ก็มันเลี้ยวมาอย่างใดก็งงเหมือนนะคือความไม่ได้ตั้งใจมาไง
มาตั้งใจเลยกะโอ้มาได้ตั้งใจมาเลยกะ
ก็น่ะก็เราเกิดพอ
โอ้ถ้าตั้งใจจะสะบอกใดเนี่ยไหนมันลอยกะ
แกว่าเอาไก่เนี่ยไปฝากเขาปะที่ลำปางปะ
ฝากไผ
มองว่าแฟนคลับ แล้วก็โห ไปเพราะมันเลี้ยวมา สันทรายเลี้ยวไปแล้วมาหนองคายโอ้เลี้ยวเข้าบ้านเพ่แบบโอ้ก็เลยไหนๆก็มาแล้วก็เอา ไก่ มาฝาก คือไม่ได้ตั้งใจมานะคือ
โอ้ น่ามาน่าเชื่อถือเลยแล้วสรุปคือไม่ตั้งใจมา
สรุป ไม่ได้ตั้งใจมาแต่ก็
เลยโป้งเข้ามาเลย
มันเลี้ยวเข้ามาก็จะเป็นต้องไหนๆก็มาแล้วก็เอา
ถ้าบ่ตั้งใจนี่คือจะมาจวนกินข้าวถ้าตั้งใจมาก็จะจวนกินข้าวบัดนี้จะต่ำนี่
โอ้
ถ้าตั้งใจนี่คือ จะตามมาโยมสู่ไปได้
ตามโยมเหมาะเลย
เออมาได้ตั้งใจกับถ้าวางลงไปถ้าไปกิน
คือ สรุปแล้วคือ <coughs> ออกบ้านมาเนี่ยคือตั้งใจจะมาหนองคายมาสันทรายเนี่ยตั้งใจเอาไก่มาให้น้องแนน เจียมได้เนาะ มันยม ก็คือตั้งใจเลยตั้งใจเลย
ไม่ได้ตั้งใจเลย ไม่ได้ตั้งใจมาเลยมันมีความคิดถึงคนึงหาเลยด่ะ
ครับ
โอ้ยคือไอ้เหยเหมือนคนอย่างอี้เนาะ
เป็นคนอย่างไร ก็คือ นี่แหละคน มีความจริงใจ
ก็เติงหาน้องแนนก็บอกมาเถอะ
เอเนาะ ว่าจะไปอู้นักว่าตำ สิ่งกับไก่เนี่ยไก่ย่างพอดี
ก็ว่าตั้งใจมาหาไกว่ามายี่ใด
อ่ะ เกิดนี่ไง
ตั้งใจสักหน่อยเถอะ สักหน่อยเถอะ
อ่ะ เราจะได้กินเหรอ
สักหัวแม่มือนี่หน่อยเถอะ
ตั้งใจหน่อยอ่ะ ตั้งใจมา
ไปเอาพริกมาปะ
ตั้งใจกินจะได้กินละ
โอ้ครับลูกสับปะตองมานี่คือว่าได้ตั้งใจแต่หมอก็เติงหาเรียนสักหน่อยเลยค่ะ
ตั้งใจมา
กงรถมันเลี้ยวเฟ้วมาเลย
โอ้ยแสดงว่ารถมันให้ตั้งใจ รถมันอยากมา
รถนี่หูกำเนี่ยแต่ รถนี่หูกำแต่
อ่ะใส่กี่หน่วย
สามหน่วย
สามหน่วย นี่เลย
ใจลายแล้วเฮ้ย
น่า โอ้พริกมันยำ
อยากกินอย่างกระเต็มที่เลยนะเจ้าลาบก็มีนี่
เนี่ยค่ะ อยากกินตำเนี่ย
มะขามก็มี
โอ้โห
มะก๋วยเตี๋ยวมีบนต้นพุ่น
ตำ
มาใจละ มันไม่ใช่ความจริง
ไอ้อย่างแหมหมอ ก็ต้องบอกความจริง
เอาไก่ไปฮื้อไข่จึงเอามาจึงสองตัวก่อน ไปฮื้อสาวที่ไหนที่ปุ่นน่ะ
ละ ก็คือ ออกบ้านสัมปตองมาตั้งใจมานี่เลย
ปอดทอ
ตั้งใจเอามานี่เลยครับผม คือตั้งใจมานั่นแหละตั้งใจมาหนองคายนะ ไม่ได้ตั้งใจไปที่อื่น รถก็ไม่ได้เลี้ยวมาคนเดียวขับมาเองครับ
ไป
ขับเองกับมือ
ตำส้ม
ตามส้ม <laughs> ใส่พริกใส่พริก โอ้โห ตำมันยม น่ากินขนาด ลาบปากแต่วันนี้ มาสันทรายนี่บ่เสียหลาย ฝีมือน้องแนนนี่มันร้ายกาจอะไรนะ
พอเอาเตอร์ท่านผู้ชม พอเอาเตอร์อันนี้คือขนาดไม่ได้ตั้งใจมาสันทรายนะเอ้ยหาเอาขนาดนี้ถ้าตั้งใจมาอีกสมกใด เออ